ก่อนรับพรก็ฟังอะไรพอเป็นกำลังใจ คราวที่สโนว์ตกคราวที่แล้วนะ สี่ห้าวันที่แล้วอาตมาก็ ออกไปโกยที่ไซด์วอล์กนะก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าคนเดินผ่าน กลัวเขาจะล้มกลัวเขาจะลื่นนะก็ทำธรรมชาติก็ไปโกยอย่างนั้นนะก็เลยโกยเลยไปทางบ้านกร ตรงนู้นนะก็ผ่านหน้าบ้านฝรั่งไป บ้านซอยฝรั่งนี่ ก็ไม่ได้คิดอะไรขากลับก็มาโกยตรงข้างหน้าวัด อยู่ดีคนแก่ฝรั่งบ้านนั้นก็ขับรถโกยสโนว์ออกมา รถตัดหญ้านั่นแหละแต่เขาติดที่โกยเล็ก
อืมอืม
ข้างหน้า พอเขาเห็นหน้าซอยเขาเขาคงเห็นอย่างนั้นแหละว่าหน้าซอยเขามีคนกวาดให้ เขาก็ขับรถมาเลยนะขับรถมาช่วยอาตมา โกยตรงนี้อย่างที่เราไม่ได้ขออะไรเลย นะเขาก็ขับเข้ามาช่วยโกยประมาณสักสิบนาทีนะก็ทำให้เราเบาแรงลงนะแล้วก็เลยขอบคุณเขา จริงๆเวลาเราทำอะไร บางอย่างโดยไม่ต้องคาดคิดอะไรนะไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อใครเพื่อเขาเพื่อใคร คิดว่าแค่คนเดินมาแล้วไม่ล้มก็โอเคแล้ว เนี่ยไม่ได้คิดจะหวังผลใดๆทั้งสิ้น แต่บางทีสิ่งที่ได้เห็นก็คือน้ำใจของคนอื่นนะที่เห็นน้ำใจของเราที่ทำไว้ก่อนนะแล้วเขาก็ได้ทำแทนนะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวบ่งชี้ถึงว่า แรงของน้ำใจเนี่ยมันไหลไปที่ไหนน้ำใจก็กลับคืนมาที่นั่นนะก็เหมือนกับเราเหมือนกัน แรงของความตั้งใจของเรานะไหลไปที่ไหนนะบุญของเราก็ไหลกลับคืนไปที่ใจเรานะ แน่นอนแหละว่าน้ำที่เราแบกมาเนี่ยอาตมาก็รู้ว่าหนักสำหรับคนมีอายุ แต่ว่าพอสำเร็จแล้วอาตมารู้เลยว่าในใจของโยมจะรู้สึกว่ามันแช่มชื่นใจ นะเพราะว่ามันรู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ แม้แต่หนักแต่เราก็ทำได้นะ แต่บางทีระวังก็ดี นะเพราะว่าอายุมากแล้วระวังหน่อยก็ดีนะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำนะไม่ว่าจะเป็นการมาวัดหรืออะไรที่เราบอกว่าเราเจออุปสรรคนะไม่ว่าจะรถติดสโนว์ตกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะโบราณเขาบอกว่า นะอุปสรรคเนี่ยสร้างวีรบุรุษนะอันนี้อุปสรรคสร้างวีรสตรีนะก็คือหมายถึงว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันสร้างคนให้เข้มแข็งนะ มันสร้างคนให้เกิดความตั้งใจตั้งมั่น ชีวิตของคนเราสังเกตที่เราโตมาบัดนี้ถ้าถามลองถามแต่ละบุคคลนะ บอกว่าอ้าวลองเล่าอุปสรรคในชีวิตมันที่อาตมาว่าสี่หน้ากระดาษห้าสี่ห้าหน้ากระดาษไม่พอเขียน เพราะอุปสรรคในชีวิตมันเยอะมากจริงๆนะ ตั้งแต่เกิดมานะตั้งแต่จำความได้แล้วเรื่องที่จำไม่ได้อีกมากมาย อุปสรรคทางร่างกายก็หนึ่งนะความเหนื่อยยากนู่นนี่นั่นอุปสรรคทางจิตใจนะแรงกดดัน นะอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับบุคคลแวดล้อมเกี่ยวกับใจตัวเองเกี่ยวกับที่ทำงานเกี่ยวอะไรต้องแล้วแต่ นะเกี่ยวกับครอบครัวมากมายนะ เราก็ผ่านมาได้หมดแล้วนะ เนี่ยอุปสรรคไอ้แค่นิดหน่อยแค่นี้เรารู้เลยรู้เลยว่านิดหน่อย นะนั้นเวลาเราจะตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้ามีอุปสรรคเกิดขึ้นนะให้ท่องไว้ในใจเลยนิดเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเพราะอะไรเพราะเราผ่านสิ่งอื่นที่ยิ่งใหญ่มามากกว่านี้แล้วนะที่ยากมามากกว่านี้แล้วนะ <coughs> สมัยพุทธกาลนะ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านจะเดินไปกราบพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกนะจะเดินไปหาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกตอนเช้านี่ เมื่อ ตอนเช้ามันโพเพมากนะเพราะว่าท่านนอนไม่หลับนะตอนดึกก็คิดว่ามันเช้าแล้วจริงๆมันยังไม่เช้านะ ที่ท่านคิดว่าท่านจะเดินไปเพราะว่าอยากไปกราบพระพุทธเจ้ามากนะ จนคิดว่ามันเช้าก็เลยเดินออกไปปรากฏมันยังค่ำอยู่ แต่การเดินไปของท่านน่ะนะ มีความกลัวนะมาก พอเดินไปออกหน้าประตูเมืองไปจะไปกราบพระเจ้าที่วัดเนี่ยการเดินทางก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ เดินสามก้าวถอยสองก้าวเดินสองก้าวถอยสามก้าวอยู่นั่นน่ะเพราะว่าอะไรบรรยากาศมันน่ากลัว นะมีเสียงหวีดหวิวมีเสียงคล้ายอมนุษย์นู่นนี่นั่น นะเดินไปก็ขนลุกสู้สู้ๆไปนะจะไปหาพระเจ้าเนี่ยอุปสรรคยังเยอะขนาดนั้น นะปรากฏว่ามีเสียงกระซิบนะ ในคัมภีร์เขาว่าเป็นยักษ์นะก็คือเทวดาชนิดหนึ่ง มีเสียงกระซิบว่าการก้าวไปของท่านหนึ่งก้าวเนี่ย นะเขาบอกว่าหนึ่งในสิบหกส่วนของหนึ่งก้าวที่ท่านก้าวไปเนี่ย ยังมีคุณค่า นะยังมีอานิสงส์มากกว่าการได้ช้างแก้วม้าแก้วรัตนะทั้งหลาย หรือว่าการได้ขึ้นครองเป็นมหาจักรพรรดิซะอีก หนึ่งในสิบหกส่วนของหนึ่งก้าวนะที่เดินไป ในแต่ละขณะที่เดินไปกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่านั้นอีก ภาษาอะไรกับกี่กิโลที่เดินไปนะนี่แค่หนึ่งในสิบหกส่วนของหนึ่งก้าว แต่ท่านฟังแล้วก็จิตใจฮึกเหิมขึ้นมานะเดินต่อไปอีกแล้วก็กลัวอีกก็มีเสียงกระซิบมาบอกท่านอีกอย่างนี้อยู่ถึงสามครั้ง จนในที่สุดท่านเดินไปจนพระเจ้าท่านทักนะอ้าวมาแล้วเหรอสุทัตตะ นะก็ทักชื่อของท่านนะท่านก็ดีใจมากพระเจ้าทัก นะพระเจ้าท่านเดินจงกรมอยู่พอทักเสร็จพระเจ้าท่านก็ ชวนมานั่งในที่อันควรแล้วก็เทศ อนุบุพพิกถานะว่าด้วยกถาที่ว่าด้วยเรื่องตามลำดับนะก็คือเรื่องทานเรื่องศีล เรื่องสวรรค์เรื่องโทษของกามนะ จนถึงนะอริยสัจสี่เป็นอันว่า อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยบรรลุเป็นโสดาบัน คุ้มค่าไหมการเดิน คุ้มค่ามากเลยนะดังนั้นเนี่ยการที่เราเดินทางมาวัดก็เหมือนกัน นะแม้จะเจออุปสรรคบ้างอะไรบ้างอาตมาว่ามันคุ้มค่า คุ้มค่ากว่าคนที่อยู่บ้านแล้วโอ้ไม่เป็นไรสโนตกไปปีหน้าค่อยไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านฤดูกาลนี้ก่อนแล้วไม่ได้ไปสักที นะจนในที่สุดนะนู่นอ๋อตอนขาไม่ดีแล้วไม่ได้ไปละ ไม่ได้ไปสักทีนะส่วนคนที่จะไปเนี่ยแม้อุปสรรคยังไงนะ ขาจะเจ็บนู่นจะนี่จะนั่นนะมันหาทางไปจนได้ มันหาไปจนได้ว่าจะไปยังไงให้ถึงที่ดีที่สุดที่ปลอดภัยที่สุด เนี่ยเพราะว่าอะไรเรามีความตั้งมั่นในจิตใจ เหมือนที่อาตมาเล่าเรื่องอนาถบิณฑิกเศรษฐีให้ฟังนะหนึ่งก้าวของท่านเนี่ยหนึ่งในสิบหกส่วนของหนึ่งก้าวที่ท่านเดินมีความหมาย มากเพราะไปแล้วได้เจอพุทธเจ้าและบรรลุธรรมเหมือนกัน หนึ่งคันเร่งของเราที่เหยียบลงไป หนึ่งก้าวที่มาวัดมีความหมายในการเขาเรียกว่าสั่งสมบุญสร้างเหตุปัจจัยอันเป็นกุศลในชีวิตเรามากนะนั่นนี้ก็ขอให้เราก้าวต่อไปนะจะเป็นก้าวสั้นๆก็ดีก้าวแบบผู้เฒ่าก็ดี <laughs> ก้าวแล้วล้มก็ดีนะล้มแล้วก็ต้องรีบลุกนะอย่าให้มันเจ็บนานเดี๋ยวลูกจะว่าเอา นะจะก้าวแบบไหนก็ดีก็ขอให้เราก้าวต่อไปในวิถีของบุญกุศลนะแล้วก็ก้าวไปในทางที่ถูกต้องที่ควรนะจนในที่สุดเราก็เป็นคนหนึ่งที่นะอยู่ในเส้นทางของบุญกุศลและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ